สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero วาไรตี้กีฬาที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จ และก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมาย สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา ซึ่งบุคคลเหล่านี้แหละครับที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ และเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ และก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดอดีตนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติไทย ที่ท่านเป็นผู้ฝึกสอนยิมนาสติกทีมชาย ที่ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ซีเกมกว่า สิบ สมัย แล้วก็ได้อันดับที่ สี่ ในการแข่งขันเอเชียนเกมด้วย ผู้ฝึกสอนคนเก่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ก็คืออาจารย์คำนึงอมรนรชัย ไปติดตามประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจของเขาได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย รุ่นพิเศษ Isuzu Mu X The Iconic เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์ พี ที ที Ultra Force Diesel จากปตท น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย สบู่สมุนไพรอิงออน สวยจริงอิงออน สถาบันการพละศึกษาพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ พรีเมียร์ตะกร้อไทยเล่นสนุกเล่นได้นานทนทันมั่นใจ ทิปประกันภัย ทิปดิจิทัลอินชัวรันซ์ ตรีนิธิคาสศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร สวัสดีครับท่านอาจารย์คำนึงอมรนรชัย
สวัสดีครับ
ชื่อนี้ผมเชื่อว่าใครที่เป็นแฟนกีฬายิมนาสติก จะต้องรู้จักเพราะว่าเป็นชื่อของอดีตนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติไทย ชุดแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้
ครับ
หลังจากนั้นมาก็มาเป็นผู้ฝึกสอนที่ประสบความสำเร็จเลยนะฮะสร้างมาทั้งตั้งแต่อมรเทพแววแสง ธีรัตน์โพพานิชศาสตราสุวรรณสานะครับรวมทั้งตัวผมที่นั่งอยู่เนี่ยที่วันนี้ตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยเพราะว่า ได้สัมภาษณ์ผู้ฝึกสอนที่เป็นโค้ชสอนเรามาตั้งแต่เด็กๆเลย ย้อนกลับไปนิดนึงครับอาจารย์ อาจารย์เป็นชาวจังหวัด
ยะลาครับ
เกิดที่ยะลาเลย
เกิดที่ยะลาโตที่ยะลา
มี มีพี่น้องกี่คนนะฮะ
มีพี่น้องทั้งหมดสี่คนครับ
อาจารย์เป็น
คนที่สองครับ
คนที่สองนะฮะ
ครับ
และตอนสมัยที่อาจารย์อยู่ที่ยะลาเด็กๆเนี่ยผมเชื่อว่ายิมนาสติกน่าจะไม่ใช่กีฬาชนิดแรกๆที่อาจารย์เล่นอาจารย์เล่นอะไรมาก่อนไหมครับ
เออไม่มีครับผมเล่นยิมนาสติกที่นั่นเลย
Born to be เพื่อที่จะเป็นนักยิมนาสติกเลย
ใช่ครับ
ตอนเริ่มเล่นยิมนาสติกตอนนั้นยังจำได้ไหมครับว่าอายุเท่าไหร่
เออประมาณสิบเจ็ดหรือสิบแปดนี่แหละครับ
ถือว่าสายไหม
ถามว่าสายไหมในปัจจุบันเนี่ยถือว่าสายแต่สมัยก่อนนี่
ครับ มันไม่มีอะนะอาจารย์
มันไม่มีครับมัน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 ไม่สายครับ
ใช่ ครับ แล้วไปเจอยิมนาสติกได้ยังไง
จริงๆแล้วยิมนาสติกนี่เราสนใจพวกกายกรรมมาก่อน
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
แล้วใครเป็นครูคนแรกเป็นเป็นผู้สอนที่สอนอาจารย์คำนึงคนแรกเลยที่ยะลา
มีสองคนครับก็คือคนหนึ่งชื่ออาจารย์สุจินต์อีกคนหนึ่งคืออาจารย์บรรจง
ฮะ อ๋อครับ ทีนี้ยังไงฮะพอหลังจากที่อาจารย์ฝึกอยู่ที่โรงเรียนมัธยมประจำจังหวัด
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ สอบ entrance เข้ามาเรียนในกรุงเทพจุดเปลี่ยนอยู่ที่ตรงนี้
ครับ ครับใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับอาจารย์ตัดสินใจมาเรียนที่ศรีนครินทรวิโรฒพละศึกษา
ครับ ครับ
ยิมนาสติกของอาจารย์มันมันโตขึ้นอีกแล้วได้เห็นได้มีอุปกรณ์ได้มีผู้ฝึกสอนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ เยอะขึ้นไหมฮะ
จุดเปลี่ยนอยู่ตรงนี้นะฮะว่าในสิ่งที่เราเคยเรียนมาเราฝึกมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดทั้งหมด
ฮะ ครับ ครับ
แต่เผอิญฮะว่าโชคดีเราแก้ไขได้ทัน
อืมครับ
นะซึ่ง อาจารย์ตอนนั้นนะครับก็มีอยู่สองท่านก็คืออาจารย์สุทธิพานิชเจริญนาม
ฮะ ครับ
นะแล้วก็อาจารย์สุกัญญาพานิชเจริญนามที่คอยดูแลคอยเอ่อชี้แนะว่าสิ่งที่ถูกต้องมันฝึกยังไง
ครับ แมตช์การแข่งขันแมตช์ที่อาจารย์ได้ลงทำการแข่งขันแบบจริงๆจังๆแบบจะเริ่มคัดตัวเพื่อที่จะเป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วตอนนั้นยังจำได้ไหมครับว่าเป็นแมตช์อะไร
ครับจำได้ว่ามันเป็นแมตช์ที่รวมเอาคนที่เล่นยิมทั่วประเทศ
มารวมกัน
มารวมกันทั้งหมด
ฮะ
ประมาณร่วมๆสามสิบคนนะฮะเขาก็
ครับ
แยกครับว่าคนที่ผ่านกับไม่ผ่าน
อืม
คนที่ผ่านก็เดี๋ยวจะมาประลองอีกทีแล้วก็ตัดตัวให้เหลือครั้งสุดท้าย
ฮะเพื่อที่จะไปไหนฮะ
เอ่อเพื่อที่จะหนึ่งไปเก็บตัวที่ประเทศจีน
อ๋อครับ
นะฮะ
ฮะ
แต่เราก็เตรียมแข่งเอเชียนเกม
ครั้งที่แปด
ครั้งที่แปดที่ประเทศไทย
ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ
ครับผม
ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะฮะ
ครับผม
หลังจากที่คัดตัว จนถึงสุดท้ายแล้วอาจารย์ก็ติดเป็นหนึ่งในทีมของยิมนาสติกทีมชาติไทย
ครับ
สิ่งที่ได้เปรียบที่สุดคืออาจารย์รู้ภาษาจีนด้วย
ครับใช่ครับ
เนี่ย ก็เลยก็เลยกลายเป็นว่าเวลาโค้ชจีนสอนอะไรมาจะบอกใครเนี่ยต้องมาผ่านอาจารย์คำนึงก่อน
ใช่ครับ
ก็เลยกลายเป็นล่ามในตัวของทีมยิมนาสติกไปด้วยในตัว
ครับเป็นล่ามในตัวขณะเดียวกันก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยโค้ชด้วย
อืม ได้อะไรจากการฝึกที่จีนบ้าง
ถ้าถามว่าได้โดยตรงเราได้ไม่เยอะครับ เพราะว่าระยะเวลามันสั้นแต่ว่าถ้าได้โดยอ้อม
เวลามันสั้นเกินไป ครับ ฮะ
นะฮะ ได้ทางด้านทัศนคติตรงนี้ได้เยอะครับ ทัศนคติก็คือในเรื่องของเราไปดูว่าสิ่งที่เราฝึกมากับสิ่งที่เขาฝึกไม่เหมือนกัน ของประเทศไทยของเราฝึกแบบ shortcut
อืม
นะฮะ แต่ของเขาฝึกตาม step
ครับ
นะฮะ แต่ว่าสิ่งที่ผมได้เยอะที่สุดเลยก็คือในเรื่องของ biomechanic
ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นบุคลากรคนหนึ่งที่มีโอกาสได้ได้เข้าไปสัมผัสกับกับกับวิวัฒนาการของกีฬายิมนาสติก
ครับ
พอกลับมาจากจีนแล้วแมตช์การแข่งขันแมตช์ใหญ่ที่รออยู่ก็คือเอเชียนเกมส์ครั้งที่แปด
เอเชียนเกมครับครับ
รู้สึกยังไงบ้างฮะอาจารย์
เออ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นครับ สิ่งที่เราเคยทำได้ดี
<laughs> ครับ อืม
นะฮะ พอเวลาลงแข่งนี่ความตื่นเต้น สมาธินี่คุมยากมาก
ครับ
นักกีฬาไทยทุกคนคุมสมาธิไม่อยู่
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะ
นะฮะ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆกำลังคุยสนุกเลยนะครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้ามาดูนะครับว่าโค้ชคำนึงอมรนรชัยหลังจากที่ท่านเลิกเป็นนักกีฬายิมนาสติกแล้วท่านมาสร้างคนรุ่นใหม่ที่เป็นนักกีฬายิมนาสติกแล้วก็ประสบความสำเร็จมากมายสักครู่กลับมาคุยกันครับ
ครับ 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 ผมภูมิใจแมตช์ที่แข่งแล้วเราได้เหรียญทองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกแมตช์หนึ่งที่ภูมิใจมากก็คือการที่เราชนะหลายๆประเทศนะครับ
แพ้เฉพาะแค่จีนญี่ปุ่นเกาหลีเท่านั้นเอง
ครับผม
Hall of Fame สนับสนุนโดย รุ่นพิเศษ Isuzu Mu X The Iconic เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์ พี ที ที Ultra Force Diesel จากปตท น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย สบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงอิงออน สถาบันการพละศึกษาพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติพรีเมียร์ตะกร้อไทยเล่นสนุกเล่นได้นานทนทันมั่นใจ ทิปประกันภัยทิปดิจิตอลอินช u แรนซ์ ชาโตเดอะอาร์ต Spirit of Art กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero นะครับในช่วงที่สองช่วงของ Hall of Fame เมื่อสักครู่ต้องบอกว่าคุยแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็ได้สาระจากท่านอาจารย์คำนึงอมรนรชัยสุดยอดนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติไทยชุดแรกของประเทศไทยแล้วก็เป็นผู้ฝึกสอนที่ประสบความสำเร็จมากพูดถึงวันที่อาจารย์คิดว่าตัวเองจะไม่ได้เป็นนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติแล้วตอนนั้นรู้สึกรู้สึกยังไงฮะรู้สึกเหงาไหมเราเคยเล่นยิมนาสติกมาตลอด
จริงๆแล้วพอหลังจากแข่งขันเสร็จนะครับก็วางแผนไว้แล้วครับว่าจบแล้ว
ฮะ
จะมาสอนยิมนาสติก
คือตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกเลย
ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกครับ
และที่สำคัญที่สุดลูกศิษย์คนแรกของอาจารย์
ก็คืออาจารย์เกื้อกูลนี่แหละครับ
<laughs> ผมท่านผู้ชมครับผมเป็นลูกศิษย์คนแรกของอาจารย์เลยผมพูดได้เลยนะครับว่าชีวิตการเป็นนักกีฬายิมนาสติกของผมเนี่ยนะครับมากกว่าครึ่ง ได้ความรู้มาจากท่านอาจารย์คำนึงคอยแนะนำคอยสอนนะครับแต่หลังจากนั้น อาจารย์ก็สร้างเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกคนแรกที่อาจารย์สร้างมาหลังจากผมหลังจากรณกรผ่องบุรุษนะครับก็เป็นธีรัตน์โพพานิช
ธีรัตน์ครับ
ตอนที่อาจารย์เจอธีรัตน์โพพานิชยังจำได้ไหมครับภาพของเด็กตัวผอมๆคนหนึ่ง เด็กคนนั้นเป็นยังไง
ธีรัตน์เขาเป็นคนที่มีปัญหาทางด้านกล้ามเนื้อครับ
ครับ
เผอิญหมอ ที่ การกีฬา
ฮะ
ตอนนั้นก็เป็นอสกท
ครับ
ก็แนะนำทางคุณธีระคุณธีระเป็นพ่อของ ธีรัตน์นะครับไม่ต้องรักษาหรอก
ฮะ ฮะ
มาเล่นยิมหาย
อ๋อคุณหมอบอกว่ามาเล่นยิมหาย
ครับผมก็ผมก็ใช้วิธีการฝึกให้วิ่งก่อน
ครับ
นะก็สร้างพื้นฐานทางด้านกล้ามเนื้อแล้วก็ ทักษะการเคลื่อนไหวแบบยิมนาสติกสรุปง่ายๆก็คือสร้างทักษะทางด้านสมรรถภาพ
ฮะ ครับ
นะปัจจุบันนี้เขาเรียกว่า motor skill
ครับ
นะสร้างตรงนั้นขึ้นมาก่อน
ครับ อาจารย์ใช้เวลาฝึกธีรัตน์สั้นมากแต่ว่าธีรัตน์เป็นเด็กที่ พัฒนาการในด้านยิมนาสติกเร็วมากทำได้ยังไงฮะครับ
ธีรัตน์ได้เปรียบตรงที่ว่าบ้านอยู่ในกกท
รั้วติดกับโรงยิมเลยฮะ
ครับผม
ฮะ
เราฝึกให้เขา
ครับ
ในหนึ่งสัปดาห์เราฝึกให้แปดวัน
ครับอืมหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันอาจารย์
ครับก็คือ ทางด้านสมรรถภาพเราเราเราฝึกสองเวลาครับ
อ๋อครับครับ
นะฮะเจ็ดวันไม่มีวันหยุดแต่ว่ามีวันเบา
ครับ ฮะ ครับ
เอ่อถ้าถามว่าฝีมือของธีรัตน์ตอนที่ติดทีมชาติครั้งแรก
อายุสิบสี่ปีเองฮะ
อายุสิบสี่ครับ
อายุน้อยที่สุดเลยฮะ
น้อยที่สุดครับก็
ครับใช่เด็กมาก
ถ้าถามว่าเทียบรุ่นพี่ได้ไหมไม่ได้
ยังสู้พวกผมไม่ได้หรอกครับ
ยังสู้ไม่ได้ครับผมแต่ธีรัตน์มีจุดเด่นตรงม้าหู
ฮะ ม้าหูเล่นดีมากม้าม้าหูบาคู่นะตอนนั้นยุคนั้นนะ
ครับผม มีจุดเด่นตรงม้าหู
ผมถามนิดนึงในฐานะที่เคยเป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยมาพอเข้าไปเป็นผู้ฝึกสอน มันมันความภาคภูมิใจมันแตกต่างกันมากขนาดไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นผู้ฝึกสอนยิมนาสติกทีมชาติคนแรกของของประวัติศาสตร์วงการยิมนาสติกของไทยด้วย
ถามว่า จุดแตกต่างก็คือวิธีคิดครับ
ครับ
เราจะทำยังไงให้คนอื่นเก่งกว่าเรา
อืมอันนี้สำคัญฮะเพราะเราเป็นผู้ฝึกสอนไง
ครับผม ครับผมแต่จุดที่เหมือนนะครับมีอยู่สองข้อที่เหมือนกันแบบ
ครับ ฮะ
แยกไม่ออกก็คือหนึ่งความรับผิดชอบ
ใช่
นะฮะความรับผิดชอบต่อหน้าที่
ครับ ฮะ ครับ
อันที่สอง ความมานะ
ครับ
นะสองอย่างนี้ต้องเหมือนกัน
ผมถามสรุปเลยอย่างนี้ดีกว่าครับอาจารย์ว่าอาจารย์เป็นโค้ชทีมชาติไทยในประเภททีมชาย พาทีมคว้าแชมป์ตั้งแต่รุ่นยุคผมเลยฮะ
ครับ
หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง แล้วก็ไล่มาทุกซีเกมเลยอีกนับสิบสมัย
ครับ
เชื่อได้ว่าสิบสมัยเลยนะฮะ
ครับ
ความภาคภูมิใจสูงสุดของอาจารย์คำนึงผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ที่พาทีมไปประสบความสำเร็จคว้าอันดับที่สี่ในเอเชียนเกม
ครับผมภูมิใจอยู่สองกรณี
ว่า
กรณีหนึ่งก็คือแมตช์ที่แข่งแล้วเราได้เหรียญทองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่ไม่แบ่งเหรียญให้ใครเลย
ซีเกมครั้งที่สิบสาม
ครับ
ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ครับผม อีกแมตช์หนึ่งที่ภูมิใจมากก็คือการที่เราชนะหลายๆประเทศนะครับ
แพ้เฉพาะแค่จีนญี่ปุ่นเกาหลีเท่านั้นเอง
ครับผมเราเป็นรองแค่เกาหลีแล้วก็เป็นรองน้อยมากซึ่งนักกีฬาชุดนี้เขามีความภูมิใจมาก
ใช่
รวมตัวถึงรวมถึงตัวผมเองด้วย
ฮะ
ครับ
กำลังคุยสนุกเลยนะครับอาจารย์ครับแต่ว่าเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาดูในช่วงหน้านะครับปัจจุบันนี้ไม่น่าเชื่อนะครับอดีตนักกีฬายิมนาสติกคนนี้แข็งแรงมากจะเกษียณอยู่แล้วนะฮะแต่ว่ายังรักษาสุขภาพได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็สอนลูกศิษย์ลูกหาได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆสักครู่กลับมาคุยกันครับ
ครับผม ตัวผมเองเนี่ยถ้าสมมุติว่าลูกหลานบอกว่าเล่นกีฬาอะไรดีผมก็บอกว่าอะไรก็ได้ที่เราชอบ
ฮะ ครับ
อะไรก็ได้ที่เล่นแล้วเรามีความสุข
สนุกกับมันนะฮะ
สนุกกับมันครับผม
ครับผมครับ To Beyond สนับสนุนโดย รุ่นพิเศษ Isuzu Mu X The Iconic เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์ พี ที ที Ultra Force Diesel จากปตท น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย สบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงอิงออน สถาบันการพละศึกษาพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติพรีเมียร์ตะกร้อไทยเล่นสนุกเล่นได้นานทนทันมั่นใจ ทิปประกันภัยทิปดิจิทัลอินชัวรันซ์ โอ เอ แซด Football Academy Back to the Basic Silver Sport by Eureka กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero นะครับในช่วงสุดท้ายช่วง To Beyond บอกว่าได้ประโยชน์แล้วก็ได้วิธีการคิดจากท่านอาจารย์คำนึงอมรนรชัยสุดยอดนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติไทยชุดแรกของประเทศไทยแล้วก็ผู้สอนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดเคยได้รับรางวัลเกียรติยศจากการกีฬาแห่งประเทศไทยจากสมาคมผู้สื่อข่าวเคยได้รับเยอะนะฮะ
ครับ
ครับรางวัลที่อาจารย์ภาคภูมิใจมากที่สุด
คือจริงๆแล้วผม ไม่ได้คิดว่าเราจะได้รางวัล
ครับ
นะครับ แต่ว่าจุดเดียวที่ผมคิดก็คือเรื่องของการพัฒนากีฬาประเภทนี้ในประเทศไทย
อืม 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 ครับ
ผมคิดแค่จุดเดียว
ครับ ในปัจจุบันหลังจากที่อาจารย์เลิก เอ่อ วางมือการเป็นผู้ฝึกสอนแล้ว ยิมนาสติกของประเทศไทยเราก็ถอยหลังลงมาเรื่อยๆ ทำยังไงครับอาจารย์จะทำให้ยิมนาสติกของประเทศไทยเราย้อนกลับไปสู้กับมาเลสู้กับเวียดนามที่เขาไปถึงระดับโลกเขาไปถึงระดับโอลิมปิกแล้ว
ถามว่าทำยังไง จริงๆแล้วบอกว่าถ้าทำมันไม่ยาก
ครับ
มันยากตรงที่ว่าใครมาทำ
อืม
จุดที่เราสู้เขาไม่ได้ในปัจจุบันก็คือเรื่องของทักษะครับนะ
ฮะ
ซึ่งตัวทักษะเนี่ยมันจะเข้ามาเกี่ยวพันกับตัวสมรรถภาพ
ฮะ
เกี่ยวพันกับทางด้านเทคนิค
ครับ
วิธีการฝึก
ครับ
แต่ถ้าถามว่าเราสามารถย้อนกลับไปได้ไหม ได้ครับ
ยังไม่สายใช่ไหมครับอาจารย์
ยังไม่สายครับ เพราะว่าตอนนี้ทางสมาคมยิมนาสติกแห่งประเทศไทยก็เริ่มจะพัฒนาทางด้านทักษะ
ฮะ ครับ พื้นฐานด้านล่างขึ้นมาแล้วนะฮะครับ
ใช่ครับผม
ครับ ถ้าสมมติว่าอาจารย์จะแนะนำในฐานะที่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการสร้างเด็กในการสร้างทีม เด็กควรจะต้องเริ่มต้นยังไงตั้งแต่อายุเท่าไหร่ แล้วก็จะพัฒนาตัวเองไปยังไง ถึงจะก้าวเข้ามาประสบความสำเร็จในการเป็นนักกีฬาทีมชาติ ยิมนาสติกทีมชาติไทยได้
ถ้าบอกว่าให้ผมแนะนำนะครับ ผมก็จะแนะนำว่าถ้าสมมติว่ารักที่จะเล่น ไม่ต้องคำนึงถึงอายุครับ ถึงแม้ว่าจะช้าไปนิด แต่ถ้าสมมติว่าเริ่มต้นในสิ่งที่ถูกต้อง
ควรจะเริ่มตั้งแต่กี่ขวบครับอาจารย์
เอ่อ หกถึงแปด
ฮะ ฮะ ฮะ
นะฮะ
ครับ
ไม่ต้องฝึกหนักมาก
ครับ
ฝึกตามเวลาที่มีฝึกตามโอกาสที่มีแต่การฝึกนั้นให้ได้คุณภาพ
ฮะ ครับ ครับ
เอาแค่นี้พอครับ
ครับ ประชากรของยิมนาสติกในปัจจุบันมากขึ้นหรือน้อยลงกว่าในอดีต
ผมว่ามากขึ้น
ฮะ คือเด็กเล่นยิมนาสติกมากขึ้น
ครับมากขึ้นนะครับแต่ว่าผมมองว่าคุณภาพไม่ได้มากตามปริมาณ
ฮะ ครับ ครับ
โอเค ในส่วนของประเทศไทย ท่าที่เราเล่น สิ่งที่เราฝึก
ฮะ
สิ่งที่เราแข่ง
ครับ
ส่วนหนึ่งดีขึ้นครับ
ฮะ
แต่มันก็ต้องบอกนะว่าคนอื่นเขาก็ดีขึ้นเหมือนกัน
อืม ใช่ฮะ อาจารย์ครับผมถามอย่างนี้ฮะ สุดท้ายแล้วนะครับ ถามว่าแล้วถ้าสมมติว่าผู้ปกครองที่สนใจจะให้ลูกหลานเล่นยิมนาสติก ยิมนาสติกเป็นกีฬาที่มีอนาคตไหม
ตอบยากครับนะฮะ อนาคตหรือ ไม่อนาคตก็ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวเขาละครับ
ครับ
นะแต่ว่าบอกว่ากีฬาทุกกีฬาเนี่ยเวลาเราเล่นไปเนี่ยสิ่งที่เราได้แน่นอนเลยคือเรื่องของสุขภาพ
สุขภาพใช่ครับ
ตัวผมเองเนี่ยถ้าสมมุติว่าลูกหลานบอกว่าเล่นกีฬาอะไรดี นะฮะผมก็บอกว่าอะไรก็ได้ที่เราชอบ
ฮะ ครับ
นะฮะ
ครับ
อะไรก็ได้ที่เล่นแล้วเรามีความสุข
สนุกกับมันนะฮะครับผมครับวันนี้ได้สาระแล้วก็ได้ความรู้ได้ข้อคิดเห็นดีๆ
สนุกกับมันครับผม ครับ
จากท่านอาจารย์คำนึงมากเหลือเกินนะครับ วันนี้สุดท้ายของรายการนะฮะ รายการมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้กับท่านอาจารย์คำนึงนะครับ เป็นเสื้อสวยๆจากยูเรกานำไปสกรีนด้านหลังว่า Sport Talk the Hero หมายความว่า
อืมครับเสื้อสวยครับ
อาจารย์เป็น อาจารย์เป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนกีฬาชาวไทย แล้วก็เป็นฮีโร่ของรายการเราด้วยนะครับเก็บไว้ให้อาจารย์ใส่เล่นๆนะครับ
ครับ ครับครับครับขอบคุณครับ
ฝากสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับ เอาไปให้ท่านอาจารย์ใช้หลังจากที่เหนื่อยๆจากการฝึกซ้อมกีฬานะครับ สอนลูกศิษย์แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นสบู่สมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ปราศจากสารเคมีนะครับ
ครับ
อาจารย์เป็นคนหนึ่งละที่มีทักษะกีฬาหลากหลายมากเลยผมจำได้ตะกร้อก็เป็นอีกชนิดหนึ่งที่อาจารย์ก็สนุกกับมันนะฮะ พรีเมียร์ตะกร้อไทยเล่นสนุกเล่นได้นานทนทานมั่นใจ
ครับผม
มอบให้ชุดหนึ่งเลยนะฮะอาจารย์จะเอาไปฝึกเด็กพัฒนาเด็กๆยังไงก็น่ารักดีนะครับ
ครับผม ครับผม
รูปนี้เป็นรูปที่ผมชอบที่สุด แล้วก็ผมเลือกรูปนี้มาเพราะว่าแววตาของการเป็นผู้ฝึกสอนความมุ่งมั่นของอาจารย์ ชาโตอาร์ตนำไปใส่กรอบให้ ฝากอาจารย์เอาไปประดับไว้ที่ทำงานหรือว่าที่บ้านก็ได้
ครับผม
วันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับ ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด เพื่อมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชนกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณอาจารย์คำนึงอมรนรชัย อดีตสุดยอดนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติไทย และเป็นผู้ฝึกสอนทีมชายของทีมชาติไทย ในการแข่งขันกีฬายิมนาสติกคว้าแชมป์ซีเกมนับสิบสมัย ซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ และนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติ ในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะเป็นกำลังใจ และคอยติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป ต้องยอมรับนะครับ อาจารย์คำนึงอมรนรชัย ถึงแม้ว่าจะใกล้เกษียณแล้ว แต่ยังดูแลสุขภาพได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็ยังสอนลูกศิษย์ลูกหาให้พัฒนาฝีมือไปในด้านกีฬายิมนาสติกอย่างยอดเยี่ยมทีเดียวครับ แต่น่าเสียดายวันนี้เวลาหมดแล้ว ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี อีซูซุ ปตท น้ำมันพืชตราองุ่น สบู่สมุนไพรหญิงอ่อน สถาบันการพละศึกษา พรีเมียร์ตะกร้อไทย ทิพย์ประกันภัย การกีฬาแห่งประเทศไทย Trinity Cars Chateau de Art Silver Sport by Eureka โอ เอส Football Academy และสถานที่ถ่ายทำ พิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับแฟนๆรายการที่ต้องการที่จะติดตามชมรายการย้อนหลังนะครับ สามารถที่จะเข้าไปกดไลค์และติดตามชมได้ในแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอในขณะนี้นะครับ สัปดาห์หน้าเรายังมีอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยอีกหลายคนที่จะเข้ามาพูดคุยกันในรายการ ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ อยากให้เล่าประสบการณ์ตอนที่ไปโอลิมปิกที่ลอนดอน คือตอนเด็กๆเนี่ยเราตั้งความหวังเอาไว้ว่าเราจะไปโอลิมปิกให้ได้สักหนึ่งครั้ง แต่พอไปได้จริงๆ มันรู้สึกยังไงอะตอนนั้น
ภูมิภูมิใจในตัวเองและดีใจมากเพราะว่า
เฮ้ยทำได้แล้ว
เราทำได้แล้วแบบเฮ้ยความฝันตั้งแต่เด็กคือเราไม่คิดว่าจะมาถึงขนาดนี้เลยครับตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กว่าเอ้ยต้องไปโอลิมปิกสักครั้งหนึ่งผมก็เลยมุ่งมั่นตั้งใจซ้อมอย่างเดียวเลยครับว่าต้องไปให้ได้
อ่า อืมอืมอืม ครับ